โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งเจ้ากระบะรีโว่4ประตูนะครับ ให้เป็นหัวเดี่ยวนะครับ <laughs> มาดูซิว่าคลิปนี้นะครับมันจะแปลงยากหรือเปล่า ช่วงแรกนะครับผมก็จะจัดทรงก่อนนะ ให้มันมีทรงนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะแจกทรงอีกทีตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ขอปรับมั่วๆไปก่อนนะ ต่อมาผมก็จะทำการปรับสีรถนะครับ แบบที่ผมถนัดนะ ก็สามารถไปปรับตามกันได้เลย สีล้อก็ปรับเหมือนกันนะครับ ผมก็จะปรับเป็นโทนประมาณนี้แหละ อ๋อลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะที่ถอดกันชนหลังแล้วก็บันไดข้างนะครับ สามารถติดต่อซื้อกับผมได้เลยมาผมขายคันละ10 บาท ตอนแรกว่าจะแจกฟรีนั่นแหละ แต่ว่ามันขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยขายแม่งเลยคันละ10 บาทนะ คลิปนี้ผมจะเอารถเป็นสีเทานะครับ โค้ดสีก็ตามคลิปเลยนะ พิมพ์ตามได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากทำตามนะ ช่วงล่างก็อย่าเพิ่งไปทำตามนะครับ เพราะว่ายังปรับแต่งไม่เสร็จนะ เดี๋ยวมาแจกอีกทีท้ายคลิปนะตอนมันสมบูรณ์นะครับ อย่าเพิ่งปรับตามตอนนี้เลย มาขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะๆนะ แปะๆตรงประตูเขาเรียกว่าอะไรวะ ประตูอันที่สองอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ ก็ทำตามไปนะครับทุกคน แล้วก็ปรับองศาให้มันพอดีกับกระบะข้างหลังด้วยนะครับทุกคน ในคลิปผมค่อนข้างที่จะแต่งให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากแต่งลวกๆอ่ะ เอาง่ายๆแล้วก็ทำเหมือนเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทำให้มันแบบว่าให้มันตรงกันมากที่สุดอ่ะ ขออนุญาตเพิ่มความเร็วไปเลยละกัน พอทำด้านข้างเสร็จแล้วเราก็มาทำข้างบนต่อเลยนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ เอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าเอาเข้าไปใกล้กว่านี้อีกเนี่ยรถมันจะดูแปลกๆนะผมว่า ก็เลยเอาไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็มาเก็บขอบอะไรเล็กๆน้อยๆของเราไปนะครับ ต่อมาบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยาก น่าจะยากที่สุดแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือมันจะเป็นแบบว่าไอ้เป็นด้านข้างของกระบะครับทุกคนเขาเรียกว่าอะไรขอเกี่ยวที่ว่ามันมาเชือกอะไรไม่รู้ชักหาไปแล้วกัน คนก็ทำตามไปนะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ นอกจากจะดูภาพเอาเองอะ เดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงนะครับ เพื่อที่จะให้มันดูง่ายขึ้นนะ แต่งไปก็แก้ไปนะครับ แต่งไปแก้ไปนี่แหละสโลแกนใหม่วะ คือผมจะทำให้มันมี5อันนะครับ แต่ว่ามันได้สูงสุดแค่4อันเนาะ ผมก็เลยเอามาใหม่เพิ่มอีก2อัน แล้วก็ทำให้มันต่อๆกันนะไม่รู้จะอธิบายยังไง อธิบายถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ๋อลืมบอกว่าเขียนยังไงครับ พิมพ์จุดแล้วก็เว้นวรรค3ครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์จุดแล้วก็เว้นวรรค3ครั้งไปนะครับ คือมันไม่พอ5อันนั่นแหละ มันก็เลยมันได้4อันนะครับ ผมก็เลยมาเพิ่มเป็น2อัน แล้วก็เอามาต่อๆกันอย่างที่เห็นนะ และนี่นะครับคือความยุ่งยากของผมเองนะ ผมจะทำให้มันอยู่ตรงกลางเว้ย <laughs> ก็เลยหาอะไรมามาร์กเอาไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลย ก็แต่งไปแก้ไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แต่งอะไรแบบนี้บ่อยนะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แล้วไง ก็เลยแต่งไปแก้ไปนี่แหละ ต่อมานะครับผมก็จะทำให้ตะขอมันมีเงานั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีตะขอจากสีขาวให้มันเป็นสีเดียวกับสีรถนะครับ ก็คอยดูแล้วกันนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่า โอ้โห กูมาสอนแต่งจริงไหมเนี่ย แล้วต่อมาผมก็จะทำการปิดที่มันมีจุดตรงกลางนะครับ ผมไม่ชอบไงที่มันมีจุดตรงกลางอะ บางคนอาจจะชอบแต่ผมไม่ชอบก็เลยหาวิธีปิดนะครับ ก็ทำมั่วๆไป และตอนนี้ผมก็ไปเผลอทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เงาหายไปข้างนึงนะ ก็เลยตอนนี้ก็แก้อยู่นะครับ ไม่ต้องทำตามหรอก ตอนนี้ผมกำลังแก้เงามันอยู่ <laughs> โคตรมึนอ่ะ แล้วก็คัดลอกจากอีกฝั่งหนึ่งมาวางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วทุกคนคอยดูความเรื่องมากของผมที่อยากให้มันเท่ากันนะครับ <laughs> คอยดูนะ คอยดู นี่นะครับ สีแดงๆนี่แหละที่ผมจะมาร์กไว้นะครับ แล้วก็พยายามทำให้มันเท่ากันมากที่สุดนะ โอเค พอคิดว่าให้มันเท่ากันแล้วก็พอแล้วครับ ไม่อยากปรับเยอะ ปรับเยอะเดี๋ยวมันเละ นี่นะ หัวเดี่ยวเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ผมก็จะมาทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ เงาตรงที่มันแบ่งระหว่างหัวกับกระบะนะครับ ทำเงาแบ่งอะไรประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าผมอธิบายไปมันจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็กะๆเอานะครับ ให้มันพอดีกับด้านบนนะ ไม่ก็ดูที่อะไรที่มันเป็นสีดำๆตรงขอบกระจกนะครับทุกคน เอาไว้แบบข้างหลังขอบกระจกอะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าทุกคนลองดูดีๆนะ ก็ดูเหมือนว่าเส้นสีเทาที่เราเรียกว่าไงอะ ที่เราแบบปิดเงาเอาไว้เนี่ย มันจะทับสีดำข้างบนนะ ผมก็เลยจะเอาสีดำข้างบนเนี่ยให้มันมาอยู่ทับเส้นสีเทาอีกที ไม่รู้ <laughs> จะเข้าใจกันหรือเปล่า แล้วก็คัดลอกมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกขั้นตอนนี้นะ ไม่ยากเท่ากับไอ้ตรง ไอ้เขาเรียกว่าอะไร เขี้ยวจับกับว่า โอ้ ช่างมันเถอะ นะครับ นี่น่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้ากระบะหัวเดี่ยวคันนี้นะใครที่อยากจะไปเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถไปทำได้เลยนะครับก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็อาจจะแต่งบ้างนะครับไม่ได้แต่งแนวนี้บ่อยนะ <laughs> รถแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแจกช่วงล่างเลยนะนี่ช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคนละ1ทีก็พอละอย่ากด2ทีนะไม่กดทีเดียวพอ